พวกนี้สังเกตง่าย ถ้าฟรีปั๊มใช้ไม่ได้ก็ความร้อนขึ้นรถอะ ถ้าฟรีปั๊มลื่นเกินไปนะครับ แต่ถ้าฟรีปั๊มลื่นเกินไปเครื่องก็จะดังฮึ่งเลยแล้วบางคันสมัยก่อนนี่ถึงกับสายพานติดเลย ทำไม รถเป็นม้าลายต้องอารมณ์ดีไหมอ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมเรื่องเรื่องเครื่องมันร้อนอากาศมันเลยร้อนคนขับมันเลยร้อนไปด้วย แม่ด่าขอเติมโค้งหน่อยร้อนเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้
พูดเสียงอย่างนี้ทั้งคลิปเลยนะ
พัดลมมันไม่ดีเครื่องมันเลยร้อน
โลกร้อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ไปดูดีกว่าครับว่ารถเรามันเป็นอะไรทำไมมันถึงต้องร้อนขนาดนี้ความร้อนมันถึงขึ้นขนาดนี้เฮ้ยจะมาลายแล้วเนาะไปครับ ฮะ
เขาบอกว่าเครื่องมันพัดลมมันไม่ด
เปลี่ยนน้ำยาเปลี่ยนน้ำยาฟรีปั๊มม้าลายหน่อยม้าลายมันขับแรงไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ี ทำไมอ่ะ
ความร้อนขึ้นไง
อ๋อเหตุเพราะความร้อนขึ้นเอ่อมีสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
อืม น่าจะพัดลมระบายไม่ได้
พัดพัดลมนอกจากพัดลมแล้วมีอะไรอีกคะอันนี้คืออ๋อพัดลมหม้อน้ำ
ก็มีอย่างเดียวหม้อน้ำ แต่ไม่รู้ว่าหม้อน้ำล้างไปแล้วหม้อน้ำน่าจะไม่ตัน
อ
น่าจะเป็นที่พัดลมืนั่นแหละเห็นไหมครับแต่ก่อนที่จะไปดูทุกคนทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าถ้าเกิดเราใช้ม้าลายแบบเป็นชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยมันจะโอเคไหมดูดิ
ม
ฝั่งขวา <laughs> ไม่มีแต่คนมองนะ
ที่จริง ที่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าอันนี้คือสมมุติเลยเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำจริงเนี่ยกระจงกระจกตรงไอ้ตรงกระจกมองมองข้างอ่ะเราต้องต้องพ่นด้วยไหม
ทำหมดเลย
ทำหมดเลยใช่ไหม
ทำทั้งส่วนกระจังกันชนกระชนทำหมดเลย
ทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่เป็นม้าลายทั้งคันเลยมาเดี๋ยวลายมาเยอะแล้วมาดูดีกว่า
โอเคค่ะนี่นะคะ
โอ้โหเครื่องไม่เคยล้างเลยทุกคน
นี่
เละหน่อยนี่ครับสันนิษฐานนะ
อันดับแรก
เนี่ย
พัดลมแอร์
ฟรีปั๊มลมแอร์ไม่มี
อ๋อพัดลมห้องเหรอ
<laughs> นี่ คนเงี้ยรถจริงวะเนี่ย นี่ครับน่าจะเป็นเจ้า ฟรีปั๊มของเรานี่แหละนี่ครับเห็นไหมมันเหลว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 แบบเนี้ย เนี่ย
ถ้าปกติ
แล้วมันมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพมันก็ไม่สามารถดูดลมผ่านแอ่งแอร์ผ่านอ๋อผ่านอินเตอร์ก่อนเลย
ผ่านอินเตอร์
ผ่านอินเตอร์ผ่านแผงแอร์
แล้วก็ไปหา
ถึงหม้อน้ำเพื่อที่ระบายความร้อนให้น้ำได้
อ๋อ
มันน่าจะเสื่อมสภาพหรือว่าตามการอายุการใช้งานของมันแล้วแหละเพราะว่ามันมันมันหลายปีมากแล้วนะรถคันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรื้อมาเติม
เติม
น้ำมันฟรีปั๊มกันครับ
อ๋อเติมน้ำมันไฟปั๊ม
ซื้อมาแล้วเดี๋ยวดู
มา สำหรับใครที่แบบว่าดูรถไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำตามพี่ชาติได้
สังเกตง่ายๆครับถ้าหมุนแล้วมันเบาๆวิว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 มีโอกาสที่น้ำมันฟรีปั๊มมันจะหมดสภาพมันเหลวไปแล้วอะหรือ
อ๋อ
หนักเกินหนักเกินหมายความว่าติดเลยหมุนไม่ได้เลย
หมุนแบบหมุนแบบปึ๊กกึกกึกกึกอย่างเงี้ยนะ
หมุนไม่ได้เลยก็อาจจะฟรีปั๊มไม่ได้มันเป็นสองกรณีนะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้ส่วนน้ำมันฟรีปั๊มวันนี้เราจะใช้เป็นของศูนย์อีซูซุครับอันนี้เป็นของอีซูซุแท้สีเพชรเลยนะจ๊ะ
อ๋อ อืม อืม
เป็นเบอร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปกติแล้วถ้าทั่วไปธรรมดาก็จะมี หนึ่งหมื่น มี สามหมื่น แต่ของแท้อีซูมันเป็น หมื่นสี่พัน เขาบอกว่าเราน่าจะเติมประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวดลงไปในฟรีปั๊มนะครับน้ำยาฟรีปั๊มเนี่ยเลือกดูให้ดีนะครับถ้าไม่ใช่ของอีซูแท้ไปเดินตามร้านอะไรก็จะมีเบอร์หมื่นเบอร์สามหมื่นของแท้อีซูหมื่นสี่พันนะจ๊ะ
อันนี้คือหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ร้านอะไรทั่วไปเลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมารื้อใบพัดออกมาก่อน
อันดับแรก หรือใบพัดตัวนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะรื้อกระโปรงกระโปรงหม้อน้ำยกออกแล้วก็ถอดคลายน็อตสายพานคอมแอร์เพื่อที่จะถอดฟรีปั๊มออกมา ถอดข้างล่างเสร็จแล้วข้างบนไม่ยากครับข้างบนมันแค่ปลดแค่นี้ ของหม้อน้ำอีซูกดคลิปลงไปนี่ กดลงไป นี่ครับแล้วก็ยกขึ้นมานี่ขึ้นมาได้ละนี่ของอีซูถอดง่ายมาก เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะต้องถอด อันนี้ด้วย ท่อน้ำเพราะว่า น่าจะติด พยายามมาออกก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ถอดฟรีปั๊มออกมาได้เลย มันจะมีน็อตเบอร์สิบสี่ตัวนะครับเวลาเราคลาย น็อตหน้าปั๊มนะครับ เราอย่าเพิ่งคลายสายพานคอมแอร์นะเราต้องใส่สายพานคอมแอร์ไว้ก่อนเพื่อให้สายพานคอมแอร์ตัวรั้งให้มันตึงไม่งั้นเดี๋ยวเราจะคลายน็อตไม่ได้เนี่ยครับเวลาขันก็ ขันเข้าไปเนี่ยหลังปั๊มเนี่ย เนี่ย อืมเนี่ย แล้วก็โยกใบพัดกลับมา นี่ครับแค่คลายก็ได้ละ คลายไม่ให้มันแน่นนะนี่เสร็จแล้วเราก็คลายหน้าลูกรอก ปึ๊บแล้วเดี๋ยวคลายตัวนี้ให้สายพานหย่อน แล้วเดี๋ยวเราจะถอดปั๊มออกมา คลายครับ เนี่ยสายพานหย่อนแล้ว อ่าแค่สายพานหย่อน ทีนี้ เราก็คลายลูกปั๊มได้เลยเพื่อที่จะเอาปั๊มออกมาจริงๆแล้วถ้าไม่คลายก็ได้นะสายพานอ่ะแต่มันจะบิด คลายน็อตหมดแล้ว สี่ตัว เนี่ยถ้าเราถอดกระโปรงมันจะออกง่ายเห็นไหมครับทุกคน เราก็ยกขึ้นมาเลย เยี่ย เฮ้ฮัชชา
เฮ้ยทำไมเหมือนมันดำๆเนาะ
อ้าวธรรมดาครับมันอยู่กับความร้อนแล้วก็อันเนี้ยข้อดีก็คือรอบที่แล้วที่พี่ชาติถือครับเอาจาระบีป้ายไว้มันจะไม่เป็นสนิม มันก็จะออกง่าย อ่าแต่จริงๆแล้วมันก็ยังหนืดอยู่นะอันเนี้ย
อ๋อ
ออกมาแล้วครับ ขันน็อตสี่ตัวนี้ เอาใบพัดออก นี่ครับ นี่ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวทำความร้อนนะเวลาอุณหภูมิขึ้นแล้วมันจะขยายเราก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่เป็นอิสุช่วยคอมเมนต์เรามาหน่อยนะว่าถูกไหมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ น็อตสี่ตัวเปิดเพื่ออะไร เพื่อมาดูภายในของฟรีปั๊มกันแล้วมาดูว่าน้ำมันมันแห้งไหมมาดูว่าเราจะต้องเติมไหมน็อตสี่ตัวที่เป็นสี่แฉก จริงๆแล้วฟรีปั๊มเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกันทุกรุ่นแหละโตตรงโตต้าคล้ายๆกันใช่ไหมพี่ฟรีปั๊มเนี่ยมันคล้ายๆกันทุกรุ่นแหละโตต้าอิสุมิซูอันนี้เราคลายมาแล้วไปคลายน็อตมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูว่าน้ำมันฟรีปั๊มมันขาดเปล่า เอาอะไร
อันนี้เราคลายมาแล้ว ไปคลายน็อตมาแล้ว
น้ำมันฟรีปั๊มมันขาดเปล่า เอาอะไร
ทายอ่ะทายอ่ะ
ไม่ได้โอ้ไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งอืมนี่ครับ มันก็ยังหนืดอยู่นะจริงๆแล้วอะแต่เราก็เปิดมาดูคลายน็อตออกหมดแล้วต่อไปก็เป็นวิธีการเปิดออกมา เปิดผ้าอบ ต้องใช้ค้อนต๊อกๆหน่อย เพราะว่ามันก็ไม่ได้เปิดง่ายขนาดนั้นหรอกมันมีโอลิงด้วยค่อยๆนะแรงแตกนะเพราะมีอลูมิเนียมหล่อ ออกไหมไม่ออก เดี๋ยวต้องเอาไม้มาลองไม่ออกอ่ะเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วถ้าดังนี้ออกแล้ว อ่า เพเยอะแล้วครับทุกคนว้าย โอ้โห
อันนี้คือโห
น้ำมันดำ
ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ใหม่
ฟรีฟรีปั๊มดำแล้ว ใช่ไหม
ไม่ไม่เท่าไหร่
เพราะว่าของมันมันจะต้องเป็นสีขาวแล้วก็
มันเหลือง
อันนี้เหลือง น่าจะน่าจะน่าจะดำแล้วแหละน่าจะร้อนแต่ถ้าเราล้างเนี่ยมันจะเอาอะไรล้างออกวะเนี่ย
เขาล้างกันเหรอ
ก็มีบางคนเขาล้างก็มีนะ
ปกติเขา ปกติเขาจะเติมไม่เฉย
อืม
ล้างมันจะยุ่งยากเยอะ
ลืมบอกไปว่า
ว่า
ว่าเวลาถอดอ่ะให้มาร์คฝั่งมันไว้ด้วย
อ้าว
แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย มันใส่ด้วยกันหมดเหมือนมันกันหมดแหละหน้ามันอ่ะมันเข้ากันได้แต่ถ้าเอาดีก็หน้าไหนก็หน้านั้นก็จะมีโอลิงตรงนี้เป็นโอลิงกันรั่ว แต่โอลิงก็แข็งๆละแต่ก็ยังไม่รั่วก็ยังใช้ได้อยู่น้ำมัน มันก็ไม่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 เหลืองมากนะ
ไม่ไม่หรอกมันไม่เสียส่วนใหญ่เขาไม่ล้างกันหรอกเขาก็เติมเพิ่ม
อืมน่าน่าจะเติมเพิ่ม
ถ้ามันลื่นมาเขาก็ใส่เพิ่ม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับ น้ำมันมันจะวิ่งอยู่เนี้ยเวลาเราบีบเราเราเติมน้ำมันฟรีปั๊มลงไปใช่ไหมน้ำมันมันจะมีความหนืดมากมันจะอยู่ในเนี้ยเวลามันหมุนมันจะพา พาตัวนี้ไปด้วยแล้วมันก็สามารถแบบหมุนเป็นอิสระได้ด้วย นะน้ำมันคือตัว ตัวหนืดอ่ะเป็นตัวเฉื่อยอ่ะให้ใบพัดมันหมุนไปกับเครื่องนี่บางช่วงที่มันแห้งนะมันไม่ถึงก็มีนะบางช่วงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ไหนช่วยไปทำความสะอาดหน่อย แต่ถ้าจริงๆแล้วที่เขาล้างกันนะนะมันมีแบบที่เขาล้างกันอ่ะเขาก็จะเติมไปประมาณสองหลอดแต่ถ้าเป็นเบอร์เบอร์สามหมื่นเขาจะเติมมันอยู่ประมาณหลอดหลอดหนึ่งกับอีกนิดนึงอันนี้มันเบอร์หมื่นสี่เขาน่าจะเติมประมาณหลอดหลอดครึ่งไม่น่าจะเกินนี้สำหรับกรณีที่เราล้างระบบทั้งหมดนะ
อันนี้คือ
แต่อันนี้เราไม่ได้ล้างไงเราจะเช็คดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมนิดเดียวแล้วก็ปิดกลับไป ส่วนน้ำมันเนี่ยหลอดละเท่าไหร่นะวันนั้นที่เขาซื้อหลอดละร้อยเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละร้อยแปดสิบมั้งของแท้ตีเพชรอิสุนะครับ
มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
พวกนี้สังเกตง่ายถ้าฟรีปั๊มใช้ไม่ได้ก็ความร้อนขึ้นรถอะ ถ้าฟรีปั๊มลื่นเกินไปนะครับ แต่ถ้าฟรีปั๊มลื่นเกินไปเครื่องก็จะดังฮึ่งเลยแล้วบางคันสมัยก่อนนี่ถึงกับสายพานติดเลยมันมันไหม้เลยเพราะว่าฟรีปั๊มมันติดรถรุ่นเก่าๆสมัยก่อนนะแต่รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาการพัฒนามันก็พัฒนามากขึ้นสรุปแล้วไม่ต้องล้างครับ เติมอย่างเดียวนี่เวลาทำงานเห็นไหมครับแกนมันจะอยู่กับที่หน้าเครื่องเวลาหน้าเครื่องหมุนมันก็จะหมุนไปอย่างนี้ อ่าเนี่ยมันจะหมุนไปอย่างนี้ ส่วนน้ำมันอ่ะมันจะทำหน้าที่ให้หนืดให้ตัวนี้กับตัวนี้ในฟันเนี้ยหนืดเพื่อที่มันจะมันจะพาลูกนี้ไปทั้งลูกเนี่ยมันจะไปลักษณะนี้ เห็นไหมครับ อ่าน้ำมันน่าจะขาดหน่อยนี่แหละเพราะว่าด้านดูแล้ว
มันหนืด
มันไม่จืดเลยมัน
อ๋อมันมันไหลเลย
มันมันมันไม่มันไม่เต็มระบบอ่ะเห็นไหม
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเติมลงไป
ก็คือบางช่วงมันไม่โดน
ใช่ครับมันไม่ได้บางช่วงมันไม่ได้มันแห้งเลยบางช่วงเดี๋ยวจะเติมลงไปสักครึ่งหลอดไม่ต้องเยอะมาก
โอเค
ฟรีปั๊มของ อีซูซุ จี เพชรเขาจะเขียนเลยว่าน้ำมันซิลิโคนใส ซึ่งมีความหนืดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช้เติมลงในฟรีปั๊มของพัดลมหม้อน้ำเพื่อช่วยเพิ่มความหนืดให้กับรอบใบพัดของเครื่องยนต์แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเติมเยอะเกินไปเครื่องมันก็จะทำงานหนักนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะไม่มีช่วงให้ฟรีปั๊มฟรีเข้าใจไหมครับคำว่าฟรีปั๊มก็คือต้องฟรีได้ด้วยแล้วก็เติมไปเลยเนี่ยง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็เหลือเก็บให้กูเติมรถรั้วได้เพราะว่ามันไม่ได้เติมบ่อยๆพวกเนี้ยมันหลายปีสองสามปีเช็คทีเสร็จแล้วแค่นี้คุณก็ประกอบเข้าไปเลยเห็นไหมครับน้ำมันคุณบีบลงไปแล้ว บีบไปในฝาสองข้างแล้วเรื่องความสกเรื่องฝุ่นละอองต้องระวังนะความสะอาดนะประกบยึดน็อตประกอบกับ ท่าเดิม ที่มันอยู่ นี่ เห็นไหม
เห็น
ค่อยๆยัดลงไปครับ
ก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิม
ขันน็อตกัดครับนี่สี่ตัวที่เขามีมาให้ นี่ครับขันก็ขันแค่ตึงมือนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่พัดลมมันก็เลยยังแลดูหนักๆโอ้สบายพอดีเลย
โอเค อ่าอันนี้ก็คือขันเข้าไปนะคะทุกคนโอ๊ยแต่หามึงแล้ว
แล้วจะเป็นช่างแค่นี้ยังร้องเลย อืม
ไม่การที่ว่าทำเองซ่อมเองเราเป็นคนจับเองรู้จังหวะว่าเอ้ยมันจะลงแล้วนะเดี๋ยวไปดูตอนที่
อืม นี่ไงพอดี
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ออกแรงมากนี่ครับพอดีเลย
อ๋อ
ประกอบก็เหมือนเดิมเอาใบพัดใส่ลงไปก่อน ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาเอากระโปรงใส่ใบพัดแล้วก็ใส่เข้าไปรูปั๊มเหมือนเดิมเนี่ยมันจะมีน็อตรูเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เข้าไปถอดไงใส่งั้นง่ายๆเนี่ย แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นสี่ตัวนะจ๊ะวิธียึดน็อตก็บนล่างบนล่างซ้ายขวานะอย่าไปขันข้างใดข้างหนึ่งแน่นก่อนนะค่อยๆขันเข้าไปทีละทีละมุมทีละมุมใช่ครับค่อยๆสลับกันอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ทีละฝั่ง อืม
เพื่อให้มันค่อยๆ balance เข้าไปถ้าเราไปอัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยเดี๋ยวมีปัญหา มันจะเอียงเฮ้ยพอดีเลยว่ะ
เห็นปะ
จริงน้ำมันขนาดนี้พอดีเลยเนี่ยไม่ไม่เหลวเหมือนตอนแรกตอนแรกมันเหลวครับ
ไม่เหลียวเปลวใช่ไหมคะ
ได้ครับตอนแรกมันเหลว กลับกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ กระโปรงหม้อน้ำ ว้าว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  มันจะมีมุมของมันนะครับให้มันลงให้ดีนะไม่ต้องค่อยๆรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆยัดเข้าไปเดี๋ยวมันก็ลงมาเองอ่ะ ได้เวลาเติมหม้อน้ำแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหายไปใช่ไหม
ใช่
นี่เราก็เติมลงไปครับ
อันนี้เป็นของ
น้ำยาหล่อเย็นของแบรนด์ไฮโดรซินตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ
นี่นะคะ เราก็เติมลงไปเลย
เติมลงไปได้เลย โอ้โห
โอ้โหแต่โอ้โหสีแบบอื้อหือ
น่ารับทานมากเติมมาเลยครับเพราะว่ามันมีน้ำเดิมอยู่แล้วเราไม่ต้องผสมนะครับเพราะว่าเรามีน้ำ ในตัวเครื่องอยู่แล้วเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ผสมอีก เติมไปเลยครับ
อันนี้เราก็ใส่ให้มันเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ครับเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็ติดเครื่องมาดูว่าใบพัดเราดีขนาดไหนนี่นี่นี่ดูนี่นะ อ่า สตาร์ทเครื่องกันดีกว่า
โอเค
ว่า มันจะแรงไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวขอดูที่ใบพัดนะ โอ้ โอ้ ไม่ยก แรง
เพราะว่าใบพัดมันเหนื่อยขึ้นโอ้ยลมแรงขึ้น
ใช่ แรงมากเลยอ่ะ
อืมลมแรงขึ้นลมแรงขึ้น ได้แล้วแหละ ทีเนี้ย รถเราจะไม่มีความร้อนแล้วเดี๋ยวลองเร่งดูว่ามีเสียงอะไรแตกต่างไหม
อ๋อ โอเคค่ะ
ซ่อมมอไซค์ซ่อมมอไซค์ ฮะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย
เหมือนลมมันแรงขึ้นอ่ะ
ใช่
อืมเพราะว่าเพราะว่าความหนืดมัน
ความ มันได้
หนืดขึ้น ยังไงมันก็แรงขึ้นอยู่แล้วครับดูนี่พัดลมหยุดหมุนแล้ว
อืม จริงไหมคะคุณบรรเจิด ไม่รู้
จื๊บ
อ๋อ ไม่รู้
แจ๋ว ไปซ่อมมอไซค์ให้มันติดกันไปหรือมอไซค์สองคันสำคัญแล้วไม่ยอมเสร็จ
เฮ้ยเขาซ่อมติดแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เออพวกนี้ออกคลิปกันอีกแล้ว
อืม
เนี่ยพอเราติดไปเดี๋ยวนิ่มแล้วนี่แค่เราติดเครื่องไปทีเดียวเห็นไหมอ่า โอเค
อันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์ครับ
อืม
ใช้ได้ครับ
เป็นการให้ความรู้อย่างหนึ่งนะคะทุกคน
อ่านั่นแหละครับวิธีใช้วิธีเติมก็ประมาณนั้นไม่ต้องเติมเยอะมากเพราะถ้าเติมเยอะมากมันก็จะติดเติมน้อยไปมันก็จะลื่นเกินไปประมาณนั้นเมื่อกี้เราเติมไปประมาณครึ่งหลอดเพราะว่าของเดิมมันมีอยู่ไปฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ทำรถตัวเองนะสังเกตอาการให้ดีถ้ามันหลวมเกินไปก็เติมถ้ามันแน่นเกินไปแกะมาดูว่าไหม้หรือเปล่าบางทีมันแห้งแล้วมันแน่มันไหม้มันทำให้ติดมันทำให้ติดไปครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับน้องยีราฟของเราวันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะจ๊ะ หล่อจริงแหละช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยถ้าทำสิ่งนี้จริงๆอ่ะจะโอเคไหมช่วยกันออกแบบครับวันนี้ไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้มีความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้หรือใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าที่ทำถูกต้องไหมครับวันนี้ไปครับสวัสดีครับ บ๊าย